โอ้โยโย่สวัสดีครับอันนั้นครับนะวันนี้นะแมนเหมือน GAMER มาเล่นเกม Dynasty Hero วันนี้อยู่ที่เซิร์ฟเวอร์เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ดนะครับผมทางสู่จูโล่งและวันนี้จะมาเล่นให้ดูนะครับกิจของเหล่าวีรบุรุษนะครับวันนี้เป็นวันที่สองนะเออนี่ครับกดให้ดูแบบตามติดสถานการณ์นะครับก็นี่ครับ คือจากที่ที่ผ่านมาเนี่ยมันคือเป็นอันดับ นี่เขาเขียนข้ามเซิร์ฟแล้วนะครับที่แรกเนี่ยเขาจะเขียนว่าอันดับในเซิร์ฟนะครับตอนนี้เปลี่ยนเป็นอันดับข้ามเซิร์ฟไปแล้วนะครับแล้วก็ผ่านการได้รับนี่ของรางวัลก็จะเป็นแบบใหม่นะครับระดับข้ามเซิร์ฟก็จะของรางวัลก็จะโหดขึ้นนะครับแต่ว่าคอนเซปต์ยังเหมือนเดิมเลยคอนเซปต์ยังเหมือนเดิมนะครับ ทำให้ติดอันดับแล้วก็โหวตความดีก็โหวตเนี่ยอันดับหนึ่งอันดับสองเหมือนเดิมนะครับต้องเดาให้ถูกนะว่าอันดับสองเป็นใครก็อย่างครั้งครั้งก่อนเนี่ยเห็นไหมว่าเอ่อที่ผมโหวตผมโหวตนางเมรีมาใช่ไหมเป็นอันดับสองแต่จริงๆแล้วผมก็นี่มาโหวตเพิ่มคนนี้นะครับเพราะว่าเขาแซงมานะครับ เขาแซงเป็นอันดับสองเราก็เลยรีบใช้ตั๋วมาโหวตเพิ่มนะครับนี่ แล้วที่นี่ที่ผมเคยบอกไว้เพื่อนๆจำได้ไหมว่าทำไมถึงจะต้องโหวตคนอันดับหนึ่งอันดับหนึ่งกับอันดับอันดับสองให้อย่างต่ำยี่สิบใบนะครับเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับนี่ครับผมเปิดให้ดูครับ นี่หลังจากที่ เอ่อ คะแนนนับคะแนนค่ารวมนับคะแนนในเซิร์ฟมาแล้วเพื่อนๆดูจดหมายตรงนี้นะจดหมายตรงนี้ นี่ครับ หาแป๊บหาแป๊บหาแป๊บ เอยังอยู่ไหมนะยังอยู่ไหมนะ เอวันนี้วันที่สิบสามเหรอนี่วันที่สิบสามว่ะ อ่านี่ครับวันที่สิบสอง นี่ครับเพื่อนๆอันดับสนับสนุนน่ะเห็นไหมนี่ครับ นี่เข้ามาดูตั้งแต่ตรงนี้เลยนะครับนี่ ขอแสดงความยินดีนี่ครับ เจ็ดสามหกเจ็ดเจ็ดเจ็ดในอันดับ ความชั่วนี่ครับศึกเหล่าวีรบุรุษนะครับ ท่านวันมอได้รับอันดับที่สามเห็นไหมนี่ครับเพราะว่าเราไปโหวตเอ่อโหวตความชั่วเราโหวตความชั่วแล้วครับแล้ว แล้วก็ได้อันดับที่สามมาเนี่ยครับ เราได้ไอ้ตรงนี้มาเพิ่มเห็นไหมได้ใบเหล่าวีรบุรุษมาเพิ่มนะครับสองร้อยสี่สิบเนี่ยแหละครับที่ผมบอกที่ผมต้องการจะสื่อนะครับว่าจะได้รับของอันนี้มานะครับอ่ะแล้วมาดูอีกนี่เราก็กดนี่โหวตระดับความชั่วเห็นไหมนางเมรีขึ้นเป็นอันดับที่สองเนี่ยครับก็ได้อีกเห็นไหมสองร้อยหกสิบ นี่ของไอใบเหล่าวีรบุรุษนะครับนี่อ้าวดูต่อครับนี่แล้วอันดับความดีล่ะเห็นไหม เราโหวตนี่ท่านหมิงเห็นไหมชนะได้อันดับที่หนึ่งอันดับที่หนึ่งได้สามร้อยเห็นไหมสามร้อยใบเหล่าวีรบุรุษนะครับนี่เห็นไหมแล้วนี่เราโหวตนี่อีกเห็นไหมเราโหวตท่านกดไลค์นะครับนี่ชนะได้อันดับที่สองนี่ได้มาสองร้อยหกสิบ ใบเหล่าวีรบุรุษนี่ตรงนี้เห็นไหมเนี่ยครับ ก็มากสุดได้สองมากสุดอย่างละสองอันดับ ทั้งความดีสองอันดับแล้วก็ เอ่อความชั่วสองอันดับรวมเป็นสี่ชิ้นน่ะของสี่ชิ้นน่ะถ้าตีเป็นง่ายๆตีไปสองร้อยห้าสิบนี่สี่อันก็ หนึ่งพัน แล้วนะนี่แต่ว่านี่ไหมเยอะกว่าสองร้อยห้าสิบใช่ไหมก็พันกว่านะครับพันกว่าไอ้ใบเหล่าวีรบุรุษเนี่ยครับเห็นไหมแล้วก็ของเรามีอันดับส่วนตัวของเราด้วยนะครับนี่เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอ่าอันดับความอันดับความดีนะแล้วก็อันดับความชั่วของเราโอ้โหจนติดอ่ะโอ้โหแล้วก็ได้ไอ้ฉายามานะ <laughs> อ่าแล้วก็ นี่ครับอันดับฮีโร่ของเรานะครับอยู่ที่อันดับสามสิบเอ็ดก็นี่ได้ใบไอ้นี่มาเพิ่มนะครับเออ นะก็ไม่มีอะไรไม่มีอะไรอ่าเพราะว่าพอเราเติมนะครับเราก็เลยมีใบเหลือที่จะเอ่อ ติดอันดับนะครับอืม แต่เอาเอาใบมา เออโหวตหนึ่งอันดับหนึ่งสองเห็นไหมคุ้มคุ้มอยู่เห็นไหมอ่าเนี่ยครับก็ สุดท้ายแล้วนี่ครับก็เลยได้ นี่ของสะสมมาเห็นไหม แปดพัน อันและใบเหล่าวีรบุรุษเห็นไหมครับเพื่อนๆ แปด สาม ยี่สิบสี่เห็นไหมหนึ่งในสามแล้วอะ แต่ว่ายังไม่จบนะครับนี่สงครามยังไม่จบ มา ต่อเลย กิจรายวันเห็นไหมวันที่สองก็รับเห็นไหมได้รับของเพิ่มอ้าวรับเลยครับนี่เป็นใบความชั่วนะแล้วก็รับผลประโยชน์ศึกแร่ค่า active หนึ่งร้อยห้าสิบอ้าวเหมือนเดิมครับรับประโยชน์ผลศึกแร่ นี่เขามารับตรงนี้นะครับ นี่ได้มาเพิ่มเห็นไหมได้ใบความชั่วมาเพิ่มนะครับแล้วก็ เหมือนเดิมเพื่อนๆอย่างที่ผมบอกเลยนะครับ ผมก็จะโหวตความดีต่อนะทีนี้เนี่ยโอ้ท่านหมิงกับท่านคิวคิวโอ้พอๆกันเลยทีนี้เนี่ย โหวตอันดับหนึ่งอันดับสองเหมือนกันนะ ก็อย่างที่ผมคาดการไว้นะก็ท่านหมิงน่าจะได้อันดับที่หนึ่งนะแล้วท่านคิวก็น่าจะได้อันดับที่สองนะมีความเป็นไปได้อ้าวผมก็โหวตเลยครับยี่สิบ นี่อย่างเงี้ยโหวตไปเลยยี่สิบนี่ อ่ะสูงสุดแล้วอ่ะไม่รู้แหละโหวตต่อนี่ครับเห็นไหม แล้วก็โหวตหนึ่ง สอง หนึ่งถึงสองอันดับแรกเห็นไหมหนึ่งกับสองอันดับแรกเหมือนเดิมเลยนี่ครับเพื่อที่เราจะเอาไอ้ตราเมื่อกี้แหละครับได้จับรางวัลแล้วจะได้ของมานะแต่ว่าเพื่อนๆดูดีๆมันนับถอยหลังเห็นไหมหนึ่งวันกับอีกสิบชั่วโมงเพราะนั้นยังมีเวลาอีกเยอะนะเพื่อนๆยังมีเวลาอีกเยอะบางทีเพื่อนๆอาจจะรอโหวตตอนท้ายๆก็ได้นะเพื่อนๆเพราะว่าบางทีอาจจะมีการแซงกันนะครับอาจจะมีการแซงกันก็อ่าเพื่อนๆก็รอดูกันไปโหวตความชั่วก็เหมือนกันอืม อันนี้ปรากฏว่าท่านหมิงนี่ อ่ มีค่าความชั่วเต็มแล้วนะ ผมเนี่ยไม่อยากให้ท่านหมิงเนี่ย ผมอยากเพราะว่าท่านหมิงอยู่อยู่กิวเดียวกับผมนะ เพราะนั้นจริงผมก็อยากจะเอ่อดันท่านหมิงให้ขึ้นไปนะ แต่ว่าความชั่วนี่เห็นไหมความชั่วเต็มแล้ว เพราะนั้นผมสามารถโหวตได้ โหวตไปเลยนะครับ เพราะว่าความชั่วเต็มแล้ว โหวตก็ คะแนนไม่ลดนะครับ นี่ แต่ว่าเราจะเอาต้องการเอาผลโหวตนะครับ เพื่อ ให้มันติดอันดับนะครับ ติดอันดับเห็นไหม อย่างนี้ เหมือนเดิมเลยเหมือนเดิม แล้วก็โอ้โหมาดูอันดับส่วนตัวของเรา นี่ อันดับส่วนตัวของเรา นี่ครับ เราไม่น่าจะติดอันดับแน่ ถ้าดูอย่างนี้เนี่ย ผมคงจะไม่ได้สนับสนุนตัวเองเท่าไหร่นะ เพราะว่า เอ่อ เพื่อนๆดูอันดับ นี่ อันดับหนึ่งในร้อยเนี่ยเห็นไหม ใช้สองร้อยสิบนะ สองร้อยสิบตั๋ว โอ้ ซึ่ง อืม ถือว่าเยอะพอสมควร ถือว่าเยอะ สอง อันนี้คือตั๋วนะครับ ตั๋วจำนวนตั๋วนะครับ เพราะนั้น สองร้อยสิบ ตั๋วเนี่ย เจ็ดสาม ยี่สิบเอ็ด เจ็ดสอง สิบสี่ คือหนึ่ง หนึ่ง โห สิบสี่ อันเหรอ เอ้ย ร้อยสี่สิบ ร้อยสี่สิบ ตั๋วนะ ซึ่งตัวนี้ผมมีแค่ สี่สิบ ตั๋วเท่านั้นนะครับ คือถ้าจะเติมอีกเนี่ย ก็ อื้อหือ เนี่ย ใช้อีก สามพันสองร้อยแปดสิบ หยกเลย แต่ว่าของเรามีหยกแค่ สองพันแปดร้อย เพราะนั้นสำหรับผม ผมถือว่าพอประมาณแล้วครับ พอประมาณแล้ว อืม คงจะไม่ได้เติมเพิ่มไม่ได้อะไรเพิ่มนะครับ ผมก็เลยจะไม่ได้ โหวตให้กับตัวเอง ไม่ได้สนับสนุนให้กับตัวเองแล้วครับ และเปลี่ยนมารอสนับสนุนคนอื่นที่มีโอกาสได้อันดับดีๆแทนนะครับ อ่า อย่างนี้ อย่างที่ผมบอก แล้วก็ อ่า เหมือนเดิม นี่ครับ เนี่ย แล้วก็กลายเป็นมี ไอใบเหล่าวีรบุรุษเนี่ย เก้าพันสองร้อย แล้วเพื่อนๆเห็นไหม มันก็ ใกล้เคียงกับ สองหมื่นหกพัน นะ ไม่ ไม่เยอะไม่มากนะครับ ก็คือ สองถึงสาม รอบเห็นไหม แล้วถ้าจบกิจอีก เมื่อจบกิจจริงๆ เราอาจจะได้ครึ่งหนึ่งนะครับ หมื่นสามพัน นี่ ครึ่งหนึ่งเลยนะ ก็ ก็คือสองรอบก็ได้ซุนกวนยอดเยี่ยมแล้วเป็นอะไรกิจนี้เป็นอะไรที่คุ้มมากนะครับ คุ้มมากได้ง่ายนะครับ ได้ตัวฮั่นง่ายๆนะครับ แค่สองกิจนะครับ สองถึงสามกิจเท่านั้น ไม่เหมือนกับไอ้กิจที่มันจับไอ้อะไรต่างๆอย่างเงี้ย นี่ครับ อันนั้นน่ะได้ ได้ ได้ยากกว่านะสำหรับผมนะ และซุนกวนยอดเยี่ยมเป็น เป็นตัวแรซะด้วย ตัว limited นะ และโจมตีโกงมากนะสำหรับผมนะ rank เอส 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 นะครับ rank เอส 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 ไปเลยนะครับ ก็อ่ะเหมือนเดิมนะครับ ใครสายฟรีหรือสายเติมน้อยหรือเพิ่ง เพิ่งมาเล่นกิจนี้นะครับ ก็ เก็บไว้กดซุนกวนก่อนเลยนะครับ เก็บไว้สดกดซุนกวนก่อนแล้วที่เหลือเนี่ย ที่เหลือเนี่ย เออ ก็อาจจะกดอะไรมาที่น่าสนใจอย่างเช่น เอ่อ หินดิบหยกเจไดก็น่าสนใจนะ เพราะว่ามันได้สุ่มหินเห็นไหม ไอ้สุ่มหินหยกสีแดงนะครับ สุ่มหินหยกสีแดง อันนี้ก็อาจจะดีแต่ว่าก็ใช้ ห้าพันแปดร้อย ถ้าอยากใช้น้อยๆใช้อะไรเนี่ย กดพรุ่งนี้มาก็ได้เนี่ย ก็ ก็คุ้มอยู่ ไม่แย่เลย ไม่แย่ เนี่ย เรามี เก้าพัน เนี่ยได้เนี่ยของแบบได้เยอะเลย แต่ว่าอันนี้ผมคงไม่ ไม่ได้รีบกดแล้วครับ หลีจี้โจอี้อ่ะบางทีก็ดีเห็นไหมได้ทีละ สิบสอง เลยนะครับ ก็ถือว่าดีนะครับ อ่ะ แป๊บหนึ่งนะ อ่ะ เฮ้ย อ่ะ ทีนี้เหลืออะไรอ่ะ เหลืออะไร น่าจะมีเพียงเท่านี้แหละ เดี๋ยวรอดูกันต่อ เดี๋ยวเพื่อนๆมาดู ผมมาดูวันที่สามเลย วันที่สามผมอาจจะไม่ได้อัพนะ แต่ว่าวันที่สามเห็นเพื่อนๆดูนะ มันจะไม่ได้มีตั๋วให้แจกนะครับ ไม่ได้มีตั๋วให้แจก แต่ว่ามี เอ่อ ใบเหล่าวิบุรุษแจกให้อีกแล้วนะครับ นี่ห้าร้อย ผมอีกสองร้อย แล้วก็ถ้าผมได้ตรงนี้อีกสองร้อย ก็เป็นเกือบพันอีกแล้ว ก็จาก เก้าพัน ก็เป็นหมื่นกว่าเนี่ยครับ ครึ่งหนึ่งยังไงก็ได้นะครับ สำหรับผมนะครับ ครึ่งหนึ่ง ได้ครึ่งหนึ่งนะครับ ก็ อ่ะ วันนี้ให้ดูประมาณนี้ แล้วก็ย้ำอีกทีว่าเหลือเวลาอีกหนึ่งวันกับอีกสิบชั่วโมงนะครับ เพราะยังมีเวลาอีกเต็มๆเลยนะครับ ก็คือสองวันแหละ อันนี้นะครับ แล้วก็ อ่า ตั๋วดองไม่ได้นะครับ เดี๋ยว เอ่อ อย่าลืมใช้นะครับ ตั๋วความชั่ว ตั๋วความดี ดองไม่ได้นะครับ ดองไม่ได้ อย่าลืมใช้นะ แล้วก็ใบเหล่าวิรุธตรงนี้ดองได้ ใบเหล่าวิรุธดองได้ เออ นั่นแหละครับ วันนี้เราอาจจะมาพูดเพียงเท่านี้นะ อ่ะ มาขออัปเดตดู เอ่อ ตัวอีกสักนิดนึงละกัน อ่ะ ขออัปเดตดูตัวสักนิดนึงนะ วันนี้เป็นวันที่ เจ็ดสิบหก แล้วนะครับ แล้วก็ อีก สี่ วันจะเปิดเลเวลเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วนะครับ เพื่อนๆอย่าลืมทำ เอ่อ นะครับ อี เอ็กซ์ พี ให้เยอะๆนะครับ เพราะว่าพอเปิดปุ๊บนี่ เลเวลเราก็จะขึ้นมาอีกนะครับผม ขึ้นมาอีกนะ แล้วก็ขอดูซิ อ่า มีศึกจิ้นบูด้วยแฮะ ศึกจิ้นบู อ่า นี่ครับเพื่อนๆ อย่าลืมทายกันนะ สามารถทายได้นะครับ แล้วก็ไอ้ป้ายเนี่ย ป้ายทายเนี่ยก็คือนี่ครับ แลกเปลี่ยนมาจากตรงนี้เลย นี่ โอ้โห นี่เป็นสิ่งที่เราใช้ทั้งนั้นเลยนะครับ ไอ้ตรงนี้แหละ ไอ้ตรงนี้ก็ โอ้โห แลกได้แค่หนึ่งอันนะ แล้วก็ ทองก็ อ่ะ อย่างน้อยเนี่ยแลกทองได้เป็นห้าอันนะครับ ก็ ก็แลกเท่าที่แลกได้ เพราะว่าชุนชิวจ้านก่อเรายังใช้อยู่ แล้วก็ไอ้ตรงนี้เรายังใช้อยู่นะครับ ไอ้ตรงนี้มีไม่พอมีแค่หนึ่งอัน เนี่ยครับ ก็ ก็ถือว่าใช้เท่าที่ใช้ได้ เพราะว่าของที่แรกเนี่ยมันก็มีอยู่แค่นี้นะครับ บางทีมีหลีจี้โจอี้ มีอะไร ที่ เอ่อ ไม่ได้ ไม่ได้ต้องการมากขนาดนั้นนะครับ ก็เล่นขำๆไปมา ตรงนี้นะครับ อืม มาท่านริวมะไปเลยครับ นี่ กด โหวตไป โหวตไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อ่ะ หมดแล้ว ตราหมดแล้ว นี่ อ่ะ คงได้เท่านี้แหละ แล้วก็มา มาดูตัวจูโล่งของเรานะครับ ว่ายัง ยัง อุ๊ย ขออัพสกัดหน่อยละกัน เออ นี่แหละครับ ตัวจูโล่งของเรา ก็อย่าลืมอัพอะไรไปเรื่อยๆ อ่ะ ศาสตราอัพได้อีกแล้ว โบ๊ะ เนี่ยครับ ค่อยๆเก็บไปนะครับ แล้วเราดอง โห ศาสตราแดงไว้เพียบเลยนะครับ แต่ว่าหินเลื่อนขั้นไม่พอนะ ก็เดี๋ยว ก็เดี๋ยวมารออัพอีกทีนึง แล้วก็จูโล่งของเราตรงนี้ เดี๋ยวรออัพขีดจำกัด เหมือนกัน นี่ครับ เพราะว่าเราเป็นขั้นหนึ่งอยู่นะ ขีดจำกัดขั้นหนึ่งอยู่ตรงนี้นะ ก็เดี๋ยว สอง สาม สี่ ก็จะยิ่งเก่งขึ้นนะครับ ก็เดี๋ยว เดี๋ยวรอไว้นะครับ เดี๋ยวรอ เดี๋ยว เดี๋ยวจะมีทำคอนเทนต์มาอัพนะครับ ใช้หลีจี้โจอี้ แล้วก็ ตัวด้วยนะครับ จริงๆอะผม กะจะคิดว่าอาจจะอัพตอนที่ อืม ตอนที่ใช้ไอ้ตรงทอง เป็นโล่ เป็นก่อทอง เป็นหมวกทองหมดแล้วก็ได้นะ เพราะว่า เพราะว่า ยังไม่แน่ใจ เดี๋ยวผมก็ต้องตัดสินใจก่อนนะ แล้วก็อ่ะ มาทีมจูโล่งถุงแพรของเราก็จะประมาณนี้ แล้วก็มีเล่าปี่เห็นไหม ตัวรองลงมาก็คือเล่าปี่ก็มีอะไรให้อัพอีกเยอะ เนี่ยคือเลื่อนขั้นเนี่ยยังเลื่อนขั้นได้อีกเยอะ แต่ว่าเราแค่ไม่มีหิน หินเลื่อนขั้นสัตตานะ เราจะเก็บไว้อัพจูโล่งก่อนนะครับ เนี่ยครับ แถมเล่าปี่ก็ยังไม่มีของแดงอะไรเลยนะครับ ก็เดี๋ยวมาไล่ใส่ดูนะครับ แต่ว่ามันยังไม่มีไง เราสายไม่ได้เติมเยอะอะไรขนาดนั้นนะครับ อ่า นี่ครับ ยังมีอะไรให้ทำอีกเยอะเลยนะ มีอะไรให้ทำอีกเยอะ แต่ว่าก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับ เพราะว่าเกมนี้เล่นระยะยาวจริงๆนะ ระยะยาว อ่ะ ก็นี่ครับ สองสามเก้า นะ ของเราก็ จะอยู่ที่อันดับ ไม่ติดอันดับหนึ่งในห้าสิบแล้ว เพราะว่าของผมไม่ได้มีอะไรที่กระเตื้องขึ้นเท่าไหร่นะครับ ก็เลย เอ่อ ยังดองยังอะไรอยู่นะครับ มันก็เลยจะไม่ได้ ไม่ค่อยได้ขึ้นเท่าไหร่ อ่ะ แล้วเดี๋ยวตีคนเป็นคำส่งท้าย คือบางคน บางคนเห็น เอ่อ การตีเนี่ยเรื่องน่าเบื่อก็สามารถ อ่ะ ปิดได้เลย แต่ว่าอันนี้ผมจะตีให้สำหรับ อ่า บางคนที่ยังอยากดูต่อนะครับ ยังอยากดูต่อว่าแบบ เฮ้ย อยาก อยากดูว่าเราไล่ตีแล้วมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ อ่ะ ลองดูเลยครับ ลองดู มาปิดท้ายนะครับ ปิดท้ายนะ อ่ะนี่ครับเราตีคนที่พลังเยอะกว่านะครับเพราะนั้นนี่โดนเข้าไปอืมเรายังถึกไม่พอนะแต่ว่าเรามีของที่รอทำอยู่เยอะนะครับก็เรายังถึกไม่พอสู้กำเหลงไม่ไหวนะครับแถมเขาได้ตีก่อนด้วยนะก็เลยอาจจะนิดนึงอ่ามาต่อแต่ถ้าเจอนี่ครับทีมโจจูอย่างนี้นะ ทีมที่ตัวเยอะๆอย่างนี้เราได้ตีก่อนเราไหลเขาจนตายแน่นอนครับลิโป้มาเออยังไหลอยู่ยังไหลอยู่ นั่นแหละครับ อันนี้ถือว่าง่ายดายมาก มา อุ้ยยังไม่ตายสักทีอีกแต่ว่าก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะเขาเหลือไม่มีตัว damage แล้วนะครับก็ยังไงก็น่าจะชนะนะอ่า มานี่ครับตีคนพลังเยอะกว่านะก็จะให้ดูถึงแบบ ข้อจุดอ่อนข้ออะไรที่สู้ไม่ได้หรือข้อได้เปรียบนะครับแต่ว่าอุ้ยนี่ครับเขาเล่นทีมลิโป้ลิโป้ทองอยู่นะอันนี้น่ากลัวอยู่นะเพราะเราตีมาปึ้งเป็นไงครับ มาแล้วครับลิโป้ทอง เนี่ยแหละครับตีอ้าวแต่ว่าเล่าปียังอยู่เอ้ยไม่ใช่จูลงเราอยู่แต่ว่าลิโป้นี่ครับตีรอบที่สองแล้วก็อ้าวหลบหลีกมาหลบหลีกมามาครับ อึ๊บหลบหลีกเต็มเลยมา ดูอ๋อจูลงเขาโอ้โหลิโป้เขาตีก่อนเนี่ยครับเพราะว่าเขาพลังเยอะกว่าก็เนี่ยครับตีก่อนเอ้ยอ้าวยังอยู่จูลงเรายังอยู่ปึ๊บ เอ้ย เอ้ยเอ้ยนั่นเลยครับโอ้โห counter attack ว่ะ counter attack โอ้โห ผมนึกว่าผมจะแพ้เพราะว่าอะไรเพื่อนๆดูความเป็นลิโป้อะลิโป้มันตีแรงมากๆอ่ะแล้วก็ เพื่อนๆเขาพลังเยอะกว่าเรานะครับพลังเยอะกว่าเรานะครับแล้วก็ ดู ผม โอ้โหผมต้องกด replay ดูอ่ะนี่ครับทีมลิโป้นะครับทีมมหากาฬที่ผมเคยทำเอาไว้นะครับนี่ครับ มาอยู่ในมีมาอยู่ในเซิร์ฟนี้แล้วผมเนี่ยครับ ตีปึ้งไม่โดนแล้วลิโป้เขาอัดเต็มๆใส่เรานะแล้วก็ตีมาเนี่ยอื้อหือเราก็พยายามสวนอยู่แต่ลิโป้นี่อัดรอบสองนี่จูลงเกือบตายแต่โชคดีที่ตีติดมิดแล้วก็ตีติดมิดนะครับตีติดมิด มิดกระจายอยู่นะครับแล้วก็ลิโป้นี่ครับเรานี่ครับแต่ turn turn ใหม่มานะครับเรามีรีเลือดนะครับเรามีรีเลือดนะครับแล้วจนทำให้จูล่งของเรานี่ยังสวนกลับได้ครับอ่ะเพื่อนๆสังเกตนะจากที่แรกเนี่ยจูล่งเนี่ยเราเกือบตายแล้วนะครับแล้วขึ้น turn ถัดไปเนี่ยจูล่งรีเลือดนะครับรีเลือดกลับมานะเออมา เดี๋ยวให้ดูนะครับว่าขอดูกระบวนทัพหน่อย นี่ครับเพื่อนๆทีมนี้นะครับเล่นลิโป้ตัวสำรองแล้วก็โอ้โหแต่ว่าโอ้ของยังของยังไม่สุดนะแต่ว่าเพราะเขาเล่นหลายตัวอยู่นะอาจจะเป็นสายฟรีด้วยก็ถูมาได้ถึงขนาดนี้โกงมากๆนะครับอ่ะมาเพื่อนๆดูนะเพื่อนๆผมที่ผมจูลงของผมรีเลือดเยอะมากเพราะว่าอะไรของผมมีอยู่ที่กลศึกสองอันนี้นะครับในแต่ละ turn นะครับ เพื่อดูชำนาญเส้นทางเห็นไหมหลังจบ turn เมื่อขุนพลฝ่ายตนเอง ลงมือใน turn ทุกๆหนึ่งครั้งจะฟื้นฟูปริมาณเลือดของตนเอง ห้าเปอร์เซ็นต์ ของ Max เอ พี นะ ก็มันก็เลยฟื้นฟูเลือดตัวเองได้นะครับ หลังจบ turn นะ แล้วก็แปรเปลี่ยนอีกหลัง เมื่อจบ turn หากปริมาณเลือดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะฟื้นฟูปริมาณเลือดตนเอง ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ เนี่ยครับ สองอันนี้นะครับทำให้จูล่งเมื่อกี้รีเลือดขึ้นมา แล้วทำให้ทนมือทนเท้าของตัวลิโป้ได้อีกหนึ่งรอบนะครับ แล้วก็ตีสวนกลับมาได้นะครับ อ่ะ มา นี่ครับเราก็จะ เอ่อ ให้ดูเพียงเท่านี้แหละนะครับ ของทีมจูล่งของเรานะครับ แล้วก็อัปเดตของศึกเหล่าวีรบุรุษด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ แมวมึน GAMER ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนละกัน สวัสดีครับ โยโย่